ครับ เอาเงินเขา เขาเสียค่าวิชาชีพค่านั้นค่านี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะมึงอย่าร้อนตัว สิ่งที่กูพูดไปสิ่งที่กูนำเสนอไป อ่านะถ้าไปทิ่มตำหัวใจใครหรือไปทิ่มตำหนอแต่หรือหัวควยใครนะ ถือจะว่าได้รับน้ำกุหลาบจากกูนะ อ่าอย่าดิ้นนะ นะครับ การที่มึงนี่ไปเรียกค่าวิชาชีพเขา ไปเรียกนั้นเรียกนี้เขาก็จ่ายให้มึง แต่มึงทำงานสมเงินเขาไหมล่ะทีนี้ไม่หนำซ้ำแถมไปร้องเรียนเขาอีก นะมึงจะชดใช้เขายังไงทีนี้ มึงจะชดใช้เขายังไง ฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ทรง เอฟ ซี โอนให้มึงหลังบ้านอีก เวลามึงเห็นเหล้านอกเหล้าราคาแพงๆมึงที่แตกมึงไม่ได้สนใจงานเลยมึงไม่ได้ ใส่ใจเลยกูพูดได้เต็มปากเลยไม่รู้ว่าหมาตัวไหนนะ มึงออกมาตอบโต้กู มึงอย่าไปเล่นนึงไปตามที่สิ่งที่มึงร้องเรียนไว้นี่ไปตาม กูตามมาให้มึงแล้ว เดี๋ยวกูจะตามมึงขึ้นศาลทีนี้เข้าใจไหม เออกูจะตามมึงขึ้นศาล กูตามให้มึงหมดแล้วสิ่งที่มึงไปร้องไว้มันอยู่ตรงไหน เออบักตายดับนั่นก็ อะไรกันอีกเอากันอีก เอกสารกูหายอีกมึงโทรไปบอก ยกเข่งกูบอกติดคุกยกเข่งแน่นอนกูบอกเลย นะ เอกสารกูคัดมาหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะ มึงแนบอะไรเข้าไปในกรมที่ดินบ้าง สิ่งที่มึงร้องเรียนไว้ แต่มันมีจริงไม่งั้นเขาดำเนินการต่อแล้วครับพี่น้อง มึงออกมาพูดสิ มึงไม่ต้องถามหรอก ไหนบอกว่าถ้ามีสคอยู่จริงมึงชนะไปแล้วชนะสิบักควายมึง นะครับ โอ้บักหน้าหนาหน้าไม่อายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมเดี๋ยวมึงต้องเจอกูสักวันแหละกูว่าได้บ้องกูสักบาทนี่ ปลาขี้กูแถวนั้น <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เงียบกิ๊บเห็นไหมล่ะรู้ตัวแล้ว ไม่กล้าเอามาตอบโต้ครับ หดหัวยุ่งกับหมาครับพี่น้อง มุดอยู่ชายผ้าถุงเมียนู่น นะครับ อ่าขอบคุณมากพี่โอ้ต้องต่อสู้ตามความเป็นจริงไงก็ก็ขอความยุติธรรมไง มันเป็นนี่มันเป็นกับบักส้นตีนนี่ที่นี่ มันมีมันมีลึกๆกว่านี้ผมไม่อยากพูดครับพี่ผมไม่อยากพูด มึงไปญาติดีกับก้านมะยมนี่นะวันที่มึงจะขึ้นศาลนี่นะมึงไป ไปสวัสดีเขาไปคุยแล้วจะให้จำเลยไปสวัสดีนะโอ้สมองมึงเอาอะไรคิด มึงเอาอะไรคิด กูรู้แล้วทำไมมึงไม่ใส่ใจงานแต่มึงเขียนมึงอะไรที่ มึงจะนำเอาอะไรขึ้นไปมึงจะเอาอะไรขึ้นไป มึงเขียนมึง list รายการไม่อยู่แต่มึงไม่ทำไง ทำไมมึงถึงไม่ทำมึงรู้อยู่เต็มบกเต็มใจมึงอยู่แล้ว เออมึงรู้อยู่เต็มบกเต็มใจมึงอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะ กูไม่เงียบกูไม่เงียบกูต่อสู้แบบเปิดเผยไปเลย นะ ได้ไม่ได้ก็สู้ไปเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออที่ของเราไม่ใช่ที่ดินแบบอ่าอะไรนะที่เป็น เป็นของอ่าของรัฐของหลวงแล้วเรามีสิทธิ์ไง แล้วก็สู้ตามกระบวนการไง อ่าสคมันมาก่อนอะไรมากมาก่อนป่าไม้นี่ อ่าอะไรสองสองพันสี่ร้อยแปดสิบป่าไม้มาสองพันห้าร้อยใครเป็นพ่อใครเป็นลูกเหรอพี่น้องอ้าว มึงเป็นลูกมึงจะมาเถียงพ่อบอกมันจะได้เหรอครับไม่ได้ฝ่ามือพ่อแล้วจะบ้องหู ฝ่ามือพ่อแล้วจะตบปากอ่ะทำไมเขาถึงให้สิทธิ์ไง ไอ้คนที่ไม่ทำก็แล้วแต่หัวปอดมันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ในเมื่ออะไรครับรัฐหลวงเอาให้ไปลง สคแต่ไม่ไปทำไงโอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดไปรถ ยามันดอก อืมก็ต้องไปเฮ็ดหัวปอดมันดอกก็แล้วแต่แหละครับพี่น้องเนาะเอาประกาศอยู่โป่งๆบ่ไปเฮ็ดกะยาแหละแม่นบ่ล่ะ กูก็ต่อสู้ของกู ไปญาติแม่แม่นหยังนะพี่น้องคนคือกันน่ะ ต่อสู้แหละ นะ แม่นบ่ล่ะ นะครับ โอ้ยตายเลยครับพี่น้อง อันนี้แน่นอนนะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวก็ได้ดังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะกลัวทำไมครับในเรื่องมันถูกต้อง นะครับก็ต้องสู้ตามเรื่องตามราวมันก็อะไรทวงความบริสุทธิ์ให้กับ ตัวเองใช่ไหมล่ะที่เขากล่าวหาที่เขาใส่ร้ายใส่ความไง นะครับจะไปย่อมอย่างย่อมไม่ย่อมได้ก่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ สู้แม่มันแหละจนหลังชนฝาไปเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สู้ในความถูกต้อง ถ้าแม่นผิดเขาก็บ่สู้แม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าเราไปตามถูก มันไกลไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้วมันไกลแล้ว อืมมันเราไม่ได้ไปแค่ที่ดินที่เดียวนะไปสืบสอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค้นหาความจริงไงครับพี่น้อง เติมน้ำมันไปเทื่อเทื่อละมันได้หน่อยสิค่าอยู่ค่ากิน ค่าเลี้ยงถนอกทนายอีกจะว่ามันหน่อย อ่านะครับเพราะอะไรครับกู้ศักดิ์ศรีเรากลับคืนมาไง หลายคนเลยครับปีนี้ไปใส่ร้ายใส่ความพวกร้องเรียนซื้อขายป่าสงวนอีก นะครับ ไปร้องเรียนอีกทีนี้ เอาก็ขึ้นศาลแหละบักที่เซ็นแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วครับ อาลูขี้แล้วครับ เขาได้หรือยังผมก็ไม่ได้ไปติดตามเขานะครับ ได้ยินว่าเขาเขาเขาได้แล้วนะ แล้วครับเราได้ครับพี่น้อง โอ้ยย่านนะครับ มันจะไปเหรอครับ แล้วมึงได้ขึ้นศาลแน่นอนล่ะ ชื่อใคร ไว้เถียงกันแหละบัดนี้ แล้วเอกสารนั้นมาจากไหนบักกามึงก็ต้องได้มาด้วย ถ้ามึงจะเล่นงานแบบนี้เดี๋ยวก็จะกันมึงตัวมึงเป็นพยาน บักกากเอาหลักฐานนี้มาจากไหนมาโชว์ได้ยังไง มึงคิดว่ามึงจะขีดชื่อแล้ว อะไรครับ พื้นที่มันเท่าไหร่เท่าไหร่เป็นเป็นศอกเป็นเป็นวาใช่ไหม ติดตรงไหนตรงไหนติดห้วยติดนั่นนี่มันชัดเจนครับมึงจะขีดชื่อมึงโง่ บักทนวยบักโง่ แต่พ่อบักไหลเอิญบักทนวยหัวขี้เลื่อย บักเปิก วอนเข้าคุกเลยทีนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น
ไม่ได้ไปกินข้าวครับ
เออเดี๋ยวพ่อไปกินเดี๋ยวพ่อจะไปกินเรื่อง มันเป็นแบบนั้นไงครับมันถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าไปรอดูเลยครับพี่น้อง มันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแหละครับนะหรือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เหลือศาล สั่งแค่นั้นแหละ นะ มันมีอะไรมากมายหรอก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะเราก็สู้ตามความจริงเราผมไม่เคยกลัวไม่เคยหนีอยู่แล้ว เกิดมาทีเดียวตายทีเดียวกับคนเฮ้ามันบ่ล่ะ ยอมทำไม เราทำทำสิ่งที่มันถูกต้อง ปกป้องเกียรติปกป้องศักดิ์ศรีของเราใช่ไหมล่ะ ย่านแม่ยังคน กินเขาก็เฮ้าแล้วไปกินอ้อมเหล็กจะคนบ่มีไปกินนะครับอ้อมเหล็กมันบ่ เออจะแต่เขาคือเดียวล่ะ จะไปกลัวทำไม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ทำสิ่งที่มันถูกต้องนะ ไอ้เช็คบิลไล่ตัวด้วยแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เงียบกริบแล้วไม่กล้ามาตอบแล้วครับปักหานี่ที่นี่ รู้ตัวแล้ว ว่ามึงจะโดนอะไรที่นี่ รู้ตัวเองแล้วนั่นนะ